สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขับรถมาจากอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับกำลังผ่านบ้านส้มป่อยนะครับ หรือว่าเทศบาลตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับของบ้านส้มป่อยกันนะครับคุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านตำบลนะครับนี่ครับเห็นป้ายแล้ว บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นเทศบาลแล้วนะครับ เป็นเทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับคุณผู้ชม สำหรับบ้านส้มป่อยก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ ขวามือนะครับ ถ้าเข้าไปหมู่บ้านนะครับ ซ้ายมือก็เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับ ซ้ายมือ แต่ผมจะไม่พาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ เคยเคยไปถ่ายแล้วนะครับ เข้าไปขวามือเมื่อสักครู่นี้ก็จะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ของบ้านส้มป่อยนะครับ หรือว่าเทศบาลตำบล ส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ให้ทุกท่านดูบรรยากาศของถนนด้านนอกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เลี้ยวเข้าไป ภายในหมู่บ้านให้ทุกท่านดูนะครับ เพราะว่า แอดมินก็เคยมาถ่ายทำแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศ ของบ้านส้มป่อยแล้วก็วัดบ้านส้มป่อยนะครับ ข้าวก็สวยงามทีเดียวครับ เขียวขจีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ